สรุปจากการทำงานของหน่วยข่าวต่างๆจากหลักฐานที่เราได้รับ เป็นเรื่องของกลุ่มที่เสียประโยชน์ทางการเมือง ทั้งในเรื่องของ พยานหลักฐานทางด้านวัตถุระเบิดทั้งในเรื่องของห้วงเวลา ทั้งในเรื่องของเจตนา ที่จะทำให้เกิดขึ้น น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้อง กับปัญหาทางภาคใต้ น้อยมากปัญหาส่วนใหญ่ ก็จะอยู่ที่ ผู้ที่ไม่หวังดี ผู้ที่ก่อความไม่สงบ ในพื้นที่ ของเราเองเราจะต้อง เตรียมตัวเตรียมใจ ที่จะเผชิญ กับภัยคุกคาม ต่อชีวิตของพี่น้องประชาชน ในรูปใหม่อันนี้ ในช่วงระยะเวลาหนึ่ง ต่อไปข้างหน้า
เช่นบอกว่าเราอยู่เบื้องหลังใครพูดมาสิ อยากให้มาหาหน่อย เอาหมายมาด้วยก็ดีนั่นมาจับมาเจ็บอะไรกันจะได้นั่นได้ว่ากันไปเลยแสดงถึงความอ่อนด้อยในการปกครอง ความไร้ประสิทธิภาพในการปกครองการไร้ซึ่งประสบการณ์ในการดำเนินงานโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นทหารทำไมแต่เมื่อไม่รู้ว่างานการเมืองการงานการข่าวเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ ทำไมข่าวเก่งนักอ่ะโอ้ยแป๊บเดียวรู้แล้วใครอยู่ข้างหลังไม่จับแม่งให้หมด นะปล่อยไว้ทำไม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะรายการคนในข่าวค่ะ วันนี้นะคะประเด็นร้อนๆที่เราจะนำมาพูดคุยกันอย่างที่เรียนคุณผู้ชมไปช่วงต้นแล้วนะคะว่าเราจะคุยกันถึงเรื่องของระเบิดป่วนกรุงที่เกิดขึ้นในค่ำคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่วันที่ 31 ธันวาคม 2549 ประเด็นปัญหานี้หลายคนที่เป็นผู้รู้ฟันธงแล้วนะคะว่าไม่เกี่ยวกับภาคใต้แน่นอน เพราะฉะนั้นวันจันทร์ที่เราทำรายการกันไปคุณผู้ชมคงจะได้ชมรายการกันไปแล้วมีเหตุผลน่าเชื่อถือได้ และทางคมช.เองทางรัฐบาลเองโดยท่านนายกรัฐมนตรีก็ยืนยันค่อนข้างชัดเจนนะคะว่าไม่น่าจะเกี่ยวกับทางภาคใต้ แต่ประเด็นปัญหาที่เหลือที่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันมากก็คือแล้วฝีมือใคร วันนี้นะคะคำถามที่เกิดขึ้นในใจหลายคนนั่นก็คือฝีมือใครจะเป็นการเมืองกลุ่มการเมืองที่เสียผลประโยชน์หรือเป็นฐานนอกราชการ หรือแม้กระทั่งฝีมือคมช.เอง ก็อาจจะเป็นไปได้ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาวิเคราะห์เจาะลึกกันนะคะว่าความเป็นไปได้นั้นน่าจะอยู่ตรงไหนอย่างไรที่สำคัญที่สุดวันนี้ท่าทีของพลเอกชวลิตยงใจยุทธเปลี่ยนไปนะคะหลายคนบอกว่าวันนี้ทำไมท่านถึงเป็นแบบนี้และคำพูดหลายคำพูดที่หลุดออกมาจากปากของท่านถามว่าตบะแตกหรืออะไรหรืออย่างไรทำไมท่านถึงใช้คำพูดที่ค่อนข้างรุนแรงเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะหลากหลายประเด็นเหล่านี้เราจะมาคุยกันและที่สำคัญที่สุดช่วงท้ายรายการนะคะวันนี้มีข่าวลือมาหนาหูเหลือเกินเรื่องของการปฏิวัติซ้ำปฏิวัติซ้อนจะเกิดขึ้นได้หรือไม่มันมีปัจจัยอะไรที่จะบอกได้ว่ามันจะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เราจะคุยทั้ง 2-3 เรื่องนี้นะคะกับแขกรับเชิญของเรา3ท่านค่ะท่านแรกคุณชิงชัยมงคลธรรมหัวหน้าพรรคความหวังใหม่ค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านต่อมานะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์ทวีสุระฤทธิกุลสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติและเป็นคณบดีคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชค่ะ และท่านสุดท้ายค่ะดร.สุธาชัยยิ้มประเสริฐจากภาควิชาประวัติศาสตร์คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ สวัสดีค่ะคุณชิงชัยค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะดิฉันถามคำถามแรกก่อนเลยที่หลายคนค่อนข้างจะกังวลใจว่า ไอ้เหตุบึ้มที่เกิดขึ้นในกรุงเทพเนี่ย มันเป็นการยืนยันว่าสถานการณ์ปีนี้ตั้งแต่ต้นปีเลยนะคะมันจะร้อนแรงไปทั้งปีโดยเฉพาะที่หมอดูเขาดูกันเอาไว้ว่ากุมภามีนาเนี่ยร้อนสุดๆทั้ง3ท่านคิดยังไงคะคุณชิงชัยก่อนแล้วกัน
มันเหตุที่เกิดขึ้นแล้วมันส่งผลแล้วนะฮะส่งผลต่อทุกมิติทุกด้านนะทั้งด้านการเมืองเศรษฐกิจสังคมมันทั้งความมั่นคง
ค่ะ ค่ะ
เมื่อมันส่งผลเกิดขึ้นแล้วเนี่ย คำถามต่อไปมันต้องหาที่มาเหตุของมันให้ได้นะฮะ ไม่งั้นมันก็จะไป ถ้าแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ไม่ได้มันก็จะไปเป็นไปตามกระแสที่มีหมอดูมั่งอะไรว่าที่หมอดูก็คือเขาคาดการณ์เอาไว้ได้
ค่ะ ค่ะ
ว่ามันจะทำให้ มีปัญหาความวุ่นวายเกิดขึ้นในบ้านเมืองนะฮะ ซึ่ง ซึ่งผมว่าในสถานการณ์อย่างนี้มันก็เป็นไปได้ทุกด้านนะมันอาจจะสงบก็ได้ไม่จำเป็นต้องคิดว่าต้องเป็นอย่างนั้น
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าบางครั้งสถานการณ์อย่างนี้ก็อาจจะทำให้สังคมเรา ต้องหันหน้าเข้าหากันแล้วล่ะ
อ่า
เพราะถ้ามันเหมือนเราบิดผ้า
ค่ะ
เต็มกำลังเมื่อไหร่มันจะคลายแล้วไปตากให้แห้ง
ความหมายของคุณชิงชัยนั่นหมายถึงว่าวันนี้ถ้าหน่วยงานภาครัฐแก้ปัญหาตรงนี้ได้
ครับ
มันก็จะไม่ร้อนอย่างที่หลายคนคิดแต่ถ้าแก้ไม่ได้ไม่แน่เหมือนกัน
ครับ ครับคือการแก้ปัญหาคงไม่ใช่พลิกฝ่ามือนะฮะมันต้องให้เวลากันและต้องให้ความร่วมมือกันด้วย
ค่ะ อ่า ค่ะ
วันนี้มันคิดเป็นอย่างอื่นกันไม่ได้หรอกครับคิดเป็นเรื่องผลประโยชน์เป็นทางการเมืองทางการค้าหรืออะไรประโยชน์ส่วนตนอะไรไม่ได้แล้วล่ะ
อ่า
วันนี้มันต้องพูดถึงเรื่องการสมานฉันท์จริงๆไม่ใช่
ค่ะ
ที่เราถ้าผู้ใหญ่ร่วมมือกันจริงๆแก้ปัญหาบ้านเมืองได้แก้ได้ฮะ
คิดว่าแก้ได้นะคะอาจารย์ทวีคะ มันเป็นการยืนยันบอกได้เลยไหมคะว่ามันร้อนแน่
ผม ไม่เชื่อถ้าเผื่อเป็นฝีมือของฝ่ายที่เขาคิดกันว่าเป็นผู้กระทำ
ๆค่ะ
นะฮะเพราะผมดูแล้วฝ่ายเนี่ยต้องการแค่ยุแหย่แค่ในการที่จะทำให้เกิดความวุ่นวายขึ้นแต่คิดว่าเขาจะมีการเปลี่ยนรูปแบบไป
อ๋อค่ะ
นะตอนนี้ก็วางระเบิด
ค่ะ
นะต่อไปอาจจะทำอะไรให้น่ากลัวให้อะไรขึ้น
อืม
ซึ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือเรื่องของ assassination ที่เป็นลักษณะของการฆาตกรรมทางการเมืองอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งตรงนั้นน่ากลัวที่สุดซึ่งรวมทั้งเรื่องของการก่อความวุ่นวายภาวะสงครามกลางเมืองหรืออะไรต่างๆ
อ๋อ ค่ะ อ่า
internal war ตรงนั้นเพราะฉะนั้นผมมองว่าระเบิดเนี่ยมันจะเป็นแค่จุดตรงนี้
ค่ะ
แล้วก็จะทำไปเรื่องอื่นเพราะว่าเขารู้แล้วว่าตอนนี้เป็นที่จับตามองเรื่องระเบิด
อืม
เดี๋ยวถังขยะก็เปลี่ยนเป็นโปร่งใสละ
อ่าค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะแต่มันยังมีจุดอ่อนอย่างอื่นอีกที่จะลงมือได้
ก็วางระเบิดไม่ได้ ใช่ครับ ใช่ครับเพราะนั้นเขาจะไปทำ
งั้นอาจารย์เชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นแน่เหรอคะ
ผมคิดว่าถ้าเกิดฝ่ายนั้นทำจะต้องทำไปจนกว่าเขาจะพ้นเคราะห์พ้นกรรมนะเคราะห์กรรมใหญ่ของเขาก็คือเรื่องของคุกตาราง
อ่าค่ะ ค่ะ อ่า
ที่กำลังรอเขาอยู่
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมยังมีเหตุผลอีกอย่างหนึ่งว่าที่จริงแล้วเนี่ย ผมก็ยังไม่ค่อยมั่นใจในเหตุการณ์นี้ว่าจะเป็นฝ่ายมือฝีมือของฝ่าย
ค่ะฝ่ายไหน
อาณาจเก่า
อืม
นะฮะผมยังมองว่าอาจจะมีคนที่ฉวยโอกาส
อ่า
โดยเฉพาะ เพราะพอดีวันนั้นท่านนายกพูดเรื่องของผู้เสียประโยชน์และท่านก็ไม่ได้พูดชัดเจนออกมา
ค่ะ อืม
พอดีนะฮะมันมีผู้เสียประโยชน์ในสถานการณ์ตรงนี้ด้วยที่ท่านนายกเข้าไปจัดการนะฮะเช่นตำรวจหรืออะไรต่างๆซึ่งตรงนี้เราก็ต้องดูให้กว้างออกไปนะครับเพราะว่าศักยภาพของคนที่จะทำเรื่องนี้ได้เนี่ยมีหลายฝ่าย
อ่าค่ะ อืม ค่ะ อ่า
นะฮะและฝ่ายทหารเขาก็รู้กันว่าใครทำได้ทำไม่ได้เพราะฉะนั้นพอเขาเช็คกันแล้วว่าฝ่ายทหารเนี่ยก็คือตอนนี้ก็จับมือใครดมไม่ได้ก็คือ
อ่าค่ะ อืม
ไม่มีใครเกี่ยวข้องนะฮะเขาก็ไปดูทางฝ่ายซึ่งจะมีการซ่องสุมผู้คน
อืม ค่ะ
เหตุการณ์ถ้าเกิดเป็นฝ่ายอำนาจเก่าทำเนี่ยเขาจะมีทีมเขาจะมีหน่วยในการที่จะทำดำเนินการนะอันนี้ก็เป็นเรื่องของ
ค่ะ อื
ที่ส่งมาจากต่างจังหวัดนะฮะแล้วก็บางทีเข้าไปทำในพื้นที่เช่นเผาโรงเรียนหรืออะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่มีใครรู้
ค่ะ
นะครับแม้กระทั่งสสหรือเจ้าของพื้นที่เนี่ย
ค่ะ
เขาก็พูดว่าเขาไม่ทราบว่าใครมาทำ
งั้นก็คือง่ายๆสรุปเบื้องต้นนี้ก็คืออาจารย์มองว่าถ้าเป็นฝ่ายอำนาจเก่า
ครับ
การเมืองเก่าเนี่ยนะคะ
ครับ
คือมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นแรงๆขึ้นได้อีกหลายเหตุการณ์
ครับ
แต่ถ้าไม่ใช่ก็ไม่แน่เหมือนกันอาจจะสงบเงียบอยู่แค่นี้
ครับ ใช่ครับ
อาจารย์สุธาชัยล่ะคะมองยังไง
คือก่อนอื่น ผมคิดว่าอย่างนี้นะผมคิดว่าในประเด็นที่ว่าใครเป็นคนวางระเบิดอะไรทำนองนี้นะ
ค่ะ
ผมคิดว่าเราต้องยอมรับกันอย่างหนึ่งว่า ขณะนี้เรายังมีข้อมูลน้อยเกินไปนะฮะที่จะวิเคราะห์
สรุปไม่ได้เหรอคะอาจารย์
เพราะว่าเหตุการณ์มันเพิ่ง